โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Honkai Star Rail หรือว่าลางดาวกันอีกแล้วนะครับสำหรับในวันนี้เนี่ยผมไม่ได้จะมีข้อมูลอะไรมาอัปเดตเพื่อนๆนะเพราะว่าวันนี้จะเป็นคลิปสุ่ม gacha หาน้องข้าวครับก็ล่าสุดนะครับตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าน้องข้าวเนี่ยเข้าเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะที่สำคัญตอนนี้นะครับมันมีกิจกรรมครบรอบ2ปีบอกเลยว่าของแจกของรางวัลเนี่ยเยอะมากๆเพื่อนๆเพราะฉะนั้นอย่าลืมล็อกอินเข้าเกมมาเช็คกันด้วยนะครับโอ้โหบอกเลยว่านี่ครับเพียบนะเพียบที่สำคัญตอนนี้นะครับไอ้พวกแพ็กเกจต่างๆเนี่ยก็มาขายเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับรวมไปถึงรีร้านค้าเพชรคูณ2เนี่ยก็รีแล้วนะครับใครที่อยากจะจัดเพื่อเอาไปเปิดน้องข้าวเนี่ยก็สามารถไปจัดกันได้นะแต่ที่สำคัญที่สุดเลยครับคือตรงนี้เพื่อนๆกิจกรรมห้วงฝันที่ตราตรึงนะครับอันนี้เนี่ยจะเป็นกิจกรรมซื้อ Oniric Shard นะครับถ้าเพื่อนๆเติมครบถึงกำหนดก็จะสามารถรับของรางวัลตามที่กำหนดตรงนี้ได้นะก็แน่นอนว่าตรงนี้เนี่ยผมจัดมาหมดแล้วนะโดยของรางวัลที่น่าสนใจนะครับจะมีอยู่ที่เกรด 8,000 เพื่อนๆอันนี้เนี่ยจะสามารถเอาไปแลก Lightcone ระดับ 5 ดาวในร้านค้าใหม่ได้นะส่วนถ้าเพื่อนๆเติมถึง 18,000 นะครับตรงนี้ต้องบอกก่อนนะไม่ใช่ 18,000 บาทนะอันนี้เนี่ยคือ 18,000 เพชร Oniric Shard นะครับรางวัลคูณ2เนี่ยมันก็จะเอามานับในกิจกรรมนี้ด้วยนะเพราะฉะนั้นบอกเลยว่าเติมตอนนี้เนี่ยเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากนะครับก็ถ้าครบ 18,000 เนี่ยเพื่อนๆก็จะได้หินที่สามารถไปใช้แลกรับตัวละครระดับ 5 ดาวได้นะและสุดท้ายถ้าเติมถึง 25,000 นะครับอันนี้ก็จะเป็นเซตพิเศษนะครับเดี๋ยวผมกดให้ดูแล้วกันว่าตรงนี้เนี่ยได้อะไรบ้างนะครับ ตกแต่งมือถือนี่ตกแต่งมือถือแล้วก็นี่เลยอันใหม่ครับ wallpaper นะเดี๋ยวผมเปลี่ยนหน่อยฉลองครบรอบ2ปีนะครับแล้วก็ ข้อมูลผู้บุกเบิกเหรอ อ๋อนี่ตั้งค่านามบัตรนะครับทัศนาจรนี่ตรงนี้เนี่ยขยับได้เพื่อนๆ เอาจริงตรงนี้นี่มองยากนะเราจะไปเห็นกันตอนไหนก่อนน่าจะอยู่ในชื่อเพื่อนมั้งอ๋อนี่ <laughs> เห็นได้เลยนะครับใครเติมถึงนะโอ้โหทีมงานเขาก็เข้าใจขายของเนาะ ถึงแม้มันจะไม่เกี่ยวกับในเกมก็ตามนะครับก็วันนี้เนี่ยผมก็ไปจัดมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้เนี่ยผมมีเพชรอยู่130,000เพื่อนๆหวังว่าจะได้น้องข้าว E6 นะก็เหมือนเดิมผมก็จะมาอัปเดตความเสียหายนะครับของตู้ gacha รอบก่อนที่ผมเปิดไปนะก็รอบก่อนเนี่ยที่ผมเปิดนะครับจะเป็นตู้พี่มาเด้นะผมบอกเลยว่าพี่มาเด้เนี่ยน่าจะหนักสุดที่ผมเคยเปิดมาเลยเพื่อนๆ ก็สำหรับตัวละครนะครับ <laughs> พี่แกเนี่ยกินผมไป780ตัวครับ 870เพื่อนๆอันนี้คือโคตรโคตรเยอะนะโอ้โหแล้วดูหลุดไม่ว่าแต่ละรอบเนี่ยก็ลึกอีกนะครับแล้วประเด็นคือดูสีดิแดงเถือกหมดเลยนะเหลืองเนี่ยมีแค่3นะครับแล้วก็เขียวเนี่ยมีแค่1เท่านั้นนะเท่านั้นยังไม่พอครับตัวเนี่ยว่าหนักแล้วนะ Lightcone เนี่ยก็ไม่แพ้กันเพื่อนๆสำหรับสภาพ Lightcone นะครับก็ตามนี้เลย330ตัวเพื่อนๆแต่ว่าอันนี้เนี่ยยังไม่ครบนะคือผมลืมอัปเดตครับรวมแล้วเนี่ยทั้งหมดถ้าผมจำไม่ผิดโดนไป370ตัวเพื่อนๆเปิดไปอีก40ทีนะครับแล้วก็พี่มาได้ออก แล้วก็สำหรับ Lightcone เนี่ยผมหลุดไป2ทีนะสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูกปลอดภัยผมก็แนะนำนี่เลยครับเรือจีโร่ครับเพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับเพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับตามค่าเงินของแต่ละวันนะแต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ แล้วก็สำหรับตอนนี้นะครับเพื่อนๆอย่าลืมมาเปลี่ยนด้วยนะตอนนี้เนี่ยเราสามารถเลือก line up ตัวละครที่ต้องการถ้ามันหลุด rate ได้แล้วนะโดยตัวหลุด rate เนี่ยทีมงานเขาจะ fix นะครับเราจะต้องเลือกอย่างน้อยทั้งหมด7ตัวนะครับตรงนี้นะซึ่งผมเนี่ยก็เลือกแล้วครับตัวละครที่ผมปลดออกนะ3ตัวล่างเพื่อนๆไม่รู้ว่าทุกคนเซตตามนี้หรือเปล่านะแต่ผมเชื่อว่าคนเซต line up นี้น่าจะเยอะนะก็จะมีเป็นใบหลูนะครับอย่างชิ่งแล้วก็เจอผ่านนะครับแต่เอาจริงๆเจอผ่านผมตันแล้วไงแต่พวกตัว limited เนี่ยผมก็อยากได้นะผมเชื่อว่าคนเนี่ยชอบดูคอนเทนต์ตัวละครเหล่านี้เยอะนะครับอ่ะก็ยืนยันการแก้ไขนะครับผม set up เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็มาลุยน้องข้าวเลยดีกว่าแต่ว่านี่คืออะไร มี cutscene ให้ดูนะครับ เหมือนว่าทีมงานเขาบอกว่า มันจะมีแอนิเมชันใหม่ตอนเปิดได้น้องข้าวด้วยนะไม่รู้ว่าใช่อันนี้หรือเปล่านะเดี๋ยวมาลองดูกันเพราะผมก็ยังไม่รู้นะครับตอนนี้มาลุยเลยครับ3 2 1ไปครับ ก็สำหรับตอนนี้เนี่ยผมมีไปให้ เพื่อนผมเปิดนะครับ10 โลก่อนหน้านี้นะ ให้เขาลองเช็คดวงนะว่าออกหรือเปล่านะครับไม่ออกนะ อันนี้ก็ไปเลยครับ โอเคน้องเปล่านะครับฮึบ มา Anniversary ทั้งทีขอหน่อย มาไหม โอเคไม่ออกนะครับปอมปอมอุ้ยกาลาเกอร์นะครับลุงกาผม ตันเรียบร้อยแล้วนะอันนี้น่าจะตันแล้วมั้งผมขาดตัวหนึ่งนะครับ ไปครับ ครั้งที่2ครั้งที่3อันนี้ครั้งที่4เท่ากับครั้งที่4นะอันนี้ โอเคไปเลยครับ ครั้งที่5มาไหม โอ้โหเดี๋ยวนะ ทำไมมันลึกขนาดนี้เนี่ยแล้วประเด็นคือผมเปิดมาเด้ E7 ไปด้วยเพื่อนๆโคตรกำนะรอบที่แล้ว ใครที่ยังไม่ดูลองไปดูนะครับ ฮึบ ได้ไหม โอเคอันนี้ก็ยังไม่ได้นะครับไปครับ ต่อไป60 70ครับฮึบมายังมาได้แล้วมั้ง โอเคมันต้องคือมันไม่ถึงการันตีมันไม่ออกจริงๆอะเกมเนี้ย ไปพี่ปอมปอม สุดท้ายอันนี้ออกชัวร์ฮึบตัวแรกมา ได้โปรดอย่าหลุด rate อย่าหลุด rate ได้โปรดอย่าหลุด rate ขอร้องขอร้อง แต่คือเดี๋ยวนี้หลุด rate มันก็ยังดีนะครับเพราะว่าตัวที่เราแบบหลุดเราเลือกได้ไงแต่ถ้าเป็นไม่ได้มันก็ไม่ควรหลุดนะ เพราะผมเชื่อว่าไม่มีใครอยากได้ตัวหลุดหรอก ฮึบ ความทรงจำ ความทรงจำเทียนเทียนมาฮึบ ต่อไปแน่นอนฮึบ โหตกใจไปล่าฮึบ3 2 1ถามจริงHIMEKO โอเคจิตสหายสีเงินครับ My God มีอีกไหมไม่มีแล้วมั้ง โอเคครับประเดิมด้วยแม่HIMEKOนะ ไปครับ โอ้หัวปวดเลย ไปเลยฮึบ2แล้วก็ไปเรื่อยๆนะครับ3โอ้โหถามจริง มันต้องลึกขนาดนี้ไหมเนี่ย4 5ไม่เป็นไร อย่าเพิ่งออกเร็วตอนนี้นะไปออกรอบหน้าเลยได้โปรด6โอเคครับ เขาไม่ออกจริงนะ <laughs> 7โอเค8ครับเรียบร้อยนะครับการันตีเอาไป น้องข้าวตัวแรกมาลุ้นกันว่ามี2ตัวหรือเปล่า ไม่แน่อาจจะมี2ก็ได้ เดี๋ยวดูด้วยว่ามี cutscene ใหม่หรือเปล่านะครับ โอ้โหหมดแรงเลยเอาจริงเปิด gacha ทีไรมันสูบพลังชีวิตมากเลยเกมเนี้ย ไม่ใช่เกมนี้ดิต้องบอกว่าทุกเกมฮึบ cutscene โหสุดท้ายเลยไหมเนี่ย โอเคมาแล้วนะครับน้องข้าวนะ เดี๋ยวนะไม่มี cutscene หรอ นึกว่าจะมี cutscene มีอีกตัวไหม เรียบร้อยครับ เน้นๆนะครับ160โล ไปครับ10นะครับ ขอตัวก็ยังดีอ่ะ4ดาวอ่ะมาเถอะ ไป มาไหมไม่มา โอ้โหทำจริง เอาไป60ครับ เอาจริงนะเกมเนี้ยผมไม่ว่าอะไรเลยถ้ามันไม่หลุดเขาเรียกว่าอะไรถ้ามันไม่มีหลุดเลทอ่ะ คือถ้ามันออกการันตีหน้าตู้ 100% เนี่ยมันจะแบบเป็นอะไรที่ไม่หนักนะมันหนักเพราะมันหลุดเนี่ยแหละมาอย่าหลุดนะได้โปรด โอ้โหจริงคือแบบ เหนื่อย ผมเห็นคนอื่นเปิดคือมันออกได้ออกดีผมไม่เข้าใจผมเปิดเกือบทุกตู้เกลือทุกตู้มา อย่านะอย่าหลุดนะ ความทรงจำ โอ้ my god โอ้โหเดี๋ยวนะ83การันตีหลุดซะโอ้โหหลุดไป2พระเจ้า แซงพี่มาเด้วะเนี่ย ไปเลยครับ ผมว่า Lightcone S5 คลิปนี้น่าจะไม่จบอะ เดี๋ยวผมน่าจะต้อง ไปก๊อก2หลังไมค์แน่เลย ไปครับไปเลยหมดอารมณ์หมดโคตร เรียบร้อย หัวจะปวด ขอเบิ้ลเถอะได้โปรดเบิ้ลต้องมาจริงๆโอ้โหคือถ้าไม่เบิ้ลนี่คือมันไม่มีทางกอบกู้อะไรได้เลยนะ ฮึบ ฮึบ เบิ้ล ลึกด้วย โอเคครับ E1 นะ E1 น้องข้าว โอ้โห E1 น้องข้าวเท่าไหร่วะเนี่ย หมดไป300ตั๋วเพื่อนๆเพิ่งได้ E1 โอ้โหถามจริงมันจะตันได้ยังไงวะเนี่ย ผมเห็นคนอื่นออกที2ตัว2ตัว เดี๋ยวเอาน้องข้าวมาเดินหน่อยแล้วกัน topaz ผม เอาใครออกดี พี่มาเด้ <laughs> พี่มาเด้ขอโทษด้วย
トリビー様。
โอเค น้องข้าวช่วยพี่ด้วยโอ้โห300เพิ่ง300มาฮึบ ไปครับ เฮ้ย โอเค โอเคครับออกเร็วขอบคุณมากน้องข้าว I love you I love you ว้าอย่าหลุดอย่าหลุดได้โปรดได้โปรดได้โปรด ขอร้องอย่าหลุดนะอย่าหลุดอย่าหลุด คนอะไรมันจะไม่ชนะ50-50เลยเหรอ ข้าวข้าวข้าว โอเค โอเคครับมาแล้วมาแล้ว โอเคน้องข้าวสุดยอดมากน้องสุดมากมา ไปครับฮึบ ตอนนี้เท่าไหร่2แล้วนะ2แล้ว ขาดอีก4ตัวครับขาดอีก4ตัว มาไหม เฮ้ย โอเคโอเคโอเค ขอร้องขอร้องขอร้องได้โปรดได้โปรดได้โปรดน้องข้าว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 มา please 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 ข้าว ข้าว ข้าวจัง โอเค โอเคครับสุดยอดมากน้องข้าวสุดยอดน้องข้าว the best เรียบร้อยครับไปครับฮึบ โอเค ไปครับโอ้โหน้องข้าวนี่อันดับหนึ่งเพื่อนๆอันดับหนึ่งในใจผมบอกเลย อันดับหนึ่งในใจมา ครั้งที่4นะครับมาไหม มาหน่อย เฮ้ยโอเคโอเคครับ please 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 ได้โปรดได้โปรดได้โปรด ไลฟ์ข้าวจังข้าวจัง ข้าว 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 ข้าวข้าวข้าว โอเค ขอบคุณครับ น้องข้าวขอบคุณครับไป บอกเลยไม่มีอะไรจะมาหยุดผมจังหวะนี้ได้ ตอนนี้เนี่ยผมกำลังเข้าสู่ช่วงนาทีทองเพื่อนๆ โอ้โหบอกเลยแผ่นดินไหวผมก็ไม่ออกจากห้องอ่ะตอนนี้ <laughs> ต้องเปิดให้จบก่อน ฮึบ โอเคยังนะครับ โอ้โห3เลย อันนี้50ยังไม่มา น้องข้าว รอบนี้น่าจะโดนสุด โอเคครับ70นะครับวันนี้ มา วัดกันไม่ต้องวัดเอาจริงน้องข้าว the best เพื่อนๆ the best บอกเลยใครไม่เปิดนี่โอ้โห ผมมากครับ <laughs> มา น้องข้าว please กระแทกหน้ามาเลยลูก น้องข้าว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  โหสุดท้ายแน่เลย แม่มาทำไม HIMEKO ครับ ไปครับ เฮ้ย โอเค โอเคมาติดกันมาติดกัน จัดไป จัดไป บอกแล้วตอนนี้เนี่ยมันเป็นช่วง golden time เพื่อนๆช่วงเวลาประกายสีทองมา2เลยไหม ฮึบ โอเคครับขอบคุณครับน้องข้าว มีตัวไหมมาอีกตัวเลยลูก โอเคตัวเดียวครับไม่เป็นไรไปต่อครับ ตอนนี้ผมเท่าไหร่แล้วอะคือจะบอกว่าผมไม่ได้นับแล้วว่าผมได้น้องมากี่ตัว รู้แค่ว่าตอนนี้ผมแบบมันห้ามแบบ สับหน้าจอหรืออะไรทั้งนั้นเพื่อนๆมันต้องกดต่อให้จบไปเลยนะครับ จังหวะนี้ฮึบ ไป เอาจริงก็ เหมือนอยู่เกณฑ์มาตรฐานอยู่นะเนี่ย <laughs> ฮึบไปครับ70ใบ มา มาเหอะ โอ้โหไม่มาเว้ย มายัง50แล้วนะ40โอ้โหนี้การันตีครับไป ตัวนี้แหละตัวสุดท้ายแล้ววะต้องสุดท้ายแล้ววะสุดท้ายแล้วเหอะนะ ได้โปรดอย่าแหกโค้งลูกเข้าแถวมา น้องข้าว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  มาครับ น้องข้าวฮึบ ทำไมมันหลุดในขนาดนี้ โอเคครับ fuxuan นะครับโหตัวใหม่ผมนี่คือ เดี๋ยวนะผมหลุดไป4ตัวแล้วเพื่อนๆรอบเนี้ย โหหนักหนัก600ไม่อยู่นะครับ600ไม่อยู่อีกแล้ว ฮึบ เดี๋ยวได้อีกตัวหนึ่งก็เดี๋ยวเราไปเช็คกันว่า เฮ้ยพอดีพอดีตัวสุดท้าย600จบปะอันนี้ก็ผม E5 หรือ E6 อ่ะเดี๋ยวต้องไปเช็คอีกทีหนึ่ง2เลย2ไป2แบบเอา safe ไป โอเค ตัวแรกด้วยสุดยอดมีอีกตัวไหม อีกตัวฮึบ6 7 8 9 10 <laughs> โอ้โหตกใจนะครับกระเด้งเข้าหน้านะคุณเฟย เรียบร้อยตันไหมอ่ะ เช็คได้ไหมไอโดรอนตรงนี้ เช็คไม่ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมต้องย้อนกลับไปแล้วเพื่อนๆตั๋วหมดพอดีเลยนะครับ600นะ ตันไหมตันเถอะหรือว่า5วะ โอเค โอเคครับ600พอดีอยู่ที่600ขอบคุณมากผมรักคุณน้องคราว โอ้โหบอกเลยเอาจริงผมดีใจมากเพื่อน คือพี่มาเด้ผมกินไป870ตั๋ว น้องข้าว600นี่คือแบบ โอ้โหน้ำตาจะไหลอะมันแบบประหยัดไป 50% น่ะ <laughs> ไม่ก็เรียบร้อยนะครับ600นะเอาจริง600นี่คือมันถ้าเทียบ ผมว่าอยู่ในเกณฑ์คนแบบคนทั่วไปเนี่ยไม่ถึงเพื่อนๆไม่ถึง600นะ600นี่เริ่มค่อนข้างเกลือนะครับ แต่ผมนี่คือดีใจแล้วดีใจมากอ่ะก็มาเดี๋ยวเราไป Lightcone กันต่อเลยเพื่อนๆโอ้โหตอนนี้บอกเลย ตอนนี้คือ กำลังใจนี่มาสุดนะครับ ก็สำหรับ Lightcone เนี่ยผมให้งบอยู่ที่300ตั๋ว400 40,000โอ้โหหมดพอดีเลยนะเพชร เดี๋ยวผมต้องใช้อีก 44,000โอเค300ตั๋วครับ อ่ะ งบ Lightcone นะครับ300ตั๋วเพชรผมก็เกลี้ยงพอดี มาดูกันว่าจะจบ ต้องจบแหละจบสวยๆด้วยนะขอคลิปนี้อย่างน้อยสวยๆมาหน่อยลูกมา ไปเลยครับ เฮ้ย ใบแรกมาเลยใบแรกมาเลย เดี๋ยวนะนี่มันโอ้โห มันฉลอง anniversary โคตรๆมา ฮึบ โหได้4ดาวตัวละครด้วยนะครับอันนี้คือโคตรดีนะ4ดาวตัวนี้ออกยากอยู่ ตู้ Lightcone ฮึบ ได้โปรดอย่าแหก โอเคมาแล้วครับใบเลข อันนี้เราต้องการแค่5ใบนะครับอย่าเปิดเกินนะอันนี้เปิดเกินนี่คือไม่ได้เศษเกลืออะไรทั้งนั้นนะครับตู้นี้ ไปครับ เอาไปเลย ได้ไหม ไม่ได้นะครับอันนี้ เฮ้ย โอ้ยเมื่อกี้โอ้โหตื้นตันมากตื้นตันสุดๆฮึบ ไม่มานะครับไม่มาก็ต้องไปครับ มายัง มาก่อนได้เอ้ยโอ้โหเดี๋ยว โอเคช่องเต็มเพื่อนๆเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ <laughs> ช่องเต็ม โอ้โห มันขัดจังหวะดวงผมมากเลยเนี่ย ไป โอเค ไปครับ ฮึบมา ยังไม่มานะครับโอ้ต้องสุดต้องสุด ไม่เป็นไร อย่าหลุดพอ75 25ไม่มีใครเขาหลุดกันตัวเนี้ย ไม่มีใครเขาหลุดกัน เอาจริงผมอยากให้มันแบบเลือก Lightcone ตัวละครเก่าๆได้ด้วยเหมือนกันนะถ้าได้มันจะดีเลยนะครับ เพราะไหนๆมันก็เลือกตัวได้แล้วอะ Lightcone จริงๆมันควรเลือกได้ด้วยปะ โอเค ใบที่2ครับสวยงาม อยากเห็นสีทอง2ใบแบบคนอื่นบ้าง <laughs> จะได้เห็นไหมคลิปนี้ ไปครับ เราขาดอีก3ใบนะ3ใบ ได้อยู่ได้อยู่ ขอแค่ต้องออกมาก่อนบ้างแค่นั้นแหละฮึบ มาไหมไม่มานะครับ225การันตีเนี่ยน่าจะอยู่ ตรงประมาณตั๋วผมเหลือ150นะ อีก2ทีการันตีครับมา โอเคไม่มาก่อนนะครับไม่เป็นไร ไม่มาก่อนไม่ว่าเลยจริงๆเกมเนี้ยไม่หลุดพอขออย่างเดียวไม่มาก่อนไม่ว่าอย่าหลุดพอ คือถ้ามันอยู่ในงบอยู่ในการคำนวณเนี่ยผมโอเคผม happy ครับแต่ถ้ามันเลยเถิดเนี่ยปวดหัวจริงๆว่า แล้วประเด็นคือ ตัวแบบเพื่อนๆเห็นน้องไฮยาซีนยังโอเคมาแล้วครับน้องไฮยาซีนนี่คือน่ารักมากผมเห็น gameplay แล้วผมแบบ เป็นตัวที่ผมชอบที่สุดในช่วงนี้ที่ออกมาเลยนะจริงๆไฮยาซีนเนี่ย บอกเลยไฮยาซีนนี่สุดแน่นอนฮึบ โอเคมาครับไป เฮ้ยอันนี้มา ปะไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวนะผมเมื่อกี้เห็นตัวสีมันดูแบบจางๆนึกว่าใช่ โอเคไม่ใช่นะครับตกใจตกใจ จริงๆมันดูสังเกตตั๋วได้นะเพื่อนๆเนี่ยพอผมกดปุ๊บถ้าตั๋วมันขุ่นๆอ่ะมันจะได้ อันนี้ไม่ได้โอเค เดี๋ยวลองดู อันนี้ก็ไม่ได้ ถือว่าสอนดูตั๋วไปเลยฮึบ อันนี้ก็ไม่ได้ครับ เดี๋ยวเยอะละ <laughs> มาทีฮึบ นี่ก็ไม่ได้ น่าจะต้องการันตีไม่เป็นไรเดี๋ยวอันนี้เบิ้ลมาทีละสองทำไมเนี่ยไปล่า ขอตัวได้ไหมคือถ้าเป็นตัวเนี่ยผม มันจะได้เสร็จเกลือเพื่อนๆโอเคมาแล้วครับ แล้วก็ลืมดูด้วย ลืมบอกให้ดูว่าเป็นยังไงชวนคุยเพลินอีกมา ใบที่สี่ ใบที่สี่ โอเค สุดยอด เรียบร้อย ใบสุดท้ายครับไปเพื่อนๆเอาหน่อย คลิปนี้ เฮ้ย อันนี้ใช่ ไม่ใช่ <laughs> เดี๋ยวนะ เอาจริงผมนี่ โอเค ไม่ใช่ครับ ไปไปไป โห เนี่ย เปล่าเยอะจัด Lightcone นี่ก็ไม่ใช่ เห็นเขาบอกว่ามันจะเป็นสีจางๆอ่ะ เหมือน จริงๆ ผมเคยดูออกนะ วันนี้ดูไม่ออกเลย อาจจะคึกเกิน ก็บอกเลยว่าช่วงนี้ เอ้ย อันนี้ใช่ โอเค นั่นไง ว่าอะไรครับ มา ให้มันจบที่ใบนี้ เหลือตั๋ว 20 ใบ เอาไปให้พี่อนักซ่า จัดไป โอเค มาใบแรก โอ้โหยังไม่ยอมมาเบิ้ลนะ เรียบร้อยครับ สุดยอด น้องข้าวผมอยู่ในงบ โอ้โห น้ำตาจะไหล เรียบร้อย E6 น้อง5 ไม่ใช่ E6 น้อง5 E6 S5 นะครับ นี่ครบนะครับ รอบนี้ผมเปิดไม่ผิดตู้นะ เอาจริงรอบพี่มาเด้ผมเปิดผิดเพราะว่าผมแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กดออกมาข้างนอกนี่แหละ แล้วพลาดนะ อันนี้ผมต้องระวัง ไหนดูผู้สิ โอ้โห มังกรตัวโคตรใหญ่นะ มันไม่ทำฟรีลุกเนาะ ดูข้างล่างไม่ได้ ไม่เป็นไร ก็น้องข้าวเนี่ย เดี๋ยวผมเตรียมทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมก็น่าจะทำคลิปรีวิวนะครับ gameplay showcase ออกมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะ ก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของผมนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะ จะได้ไม่พลาดนะครับ เพราะว่าช่องผมเนี่ยบอกเลยว่าค่อนข้างครบรส มีทั้งเปิด gacha นะครับ showcase แล้วก็รวมไปถึงอัปเดตข้อมูลล่วงหน้านะครับ เผื่อใครที่อยากจะเตรียมตัวจะได้เตรียมตัวกันถูกนะ ก็สำหรับในช่วงนี้เนี่ยต้องบอกว่าที่ไม่เห็นผมลงคลิปเนี่ยไม่ต้องแปลกใจว่าผมไปไหนเพื่อนๆ พอดีผมเนี่ยติด POE 2 นะครับ <laughs> ติดแบบติดโคตรๆนะ เลยไม่มีเวลามาทำคลิปเท่าไหร่นะ ตรงนี้ก็ขออภัยด้วยนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะพยายามแบ่งเวลาจัดเวลาให้มันดีมากขึ้นนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกัน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากนะครับ แล้วก็สุดท้ายผมก็ขอแสดงความยินดีกับเกม Honkai Star Rail ด้วยนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็เดินทางมาครบรอบถึง 2 ปีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ยังไงก็ขอให้เกมอยู่กับพวกเราไปนานๆนะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกัน สวัสดีครับ บ๊ายบาย
奇跡を運ぶ風の音、時を閉じ込めて。シャイニングスター綴れば夢に眠る幻が手のひらに降り注ぐ新たな世界へ。 I'll be for myself.